สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ดาวสิพามาเฮ็ดน้ำพริกข่านะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ มีหอมกระเทียม ข่า พริกแห้งเนาะพี่น้อง ไปคั่วนำกันเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นผักที่ยายดาวสิมานึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มีเห็ดเนาะจ้ะเนาะ กินกับนึ่งเห็ดแล้วก็ผักเสริมเนาะพี่น้อง จ้ะ ไปเฮ็ดนำกันเลยจ้า บัดนี้คั่วบักพริกเลยจ้า นึ่งผักเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมันสุก บัดนี้เฮาก็สิไปคั่วบักพริกจ้า ยายดาวนึ่งผักไว้ก่อนเนาะ ก็มีหลายๆ อย่างอยู่จ้ะ นี่ล่ะ คั่วข่าจ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้เราคั่วข่าก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยสิไปคั่วพริก คั่วหอมกระเทียมเนาะจ้ะเนาะ คั่วทุกอย่างเด้อจ้าพี่น้องจ้า หอมกระเทียมข่าเนาะ ข่ามันเหลืองก็เลยเอาหอมลงแล้วจ้า บัดนี้ข่าได้ที่แล้วก็เอียงไว้ข้างกระทะเนาะ ยายดาวก็สิคั่วพริกสุดท้ายจ้า เดี๋ยวเฮ็ดแล้วไปตำนำกันเลยจ้า บัดนี้ คั่วทุกอย่างรวมกันพี่น้องจ้า ได้ที่แล้วจ้า ใส่อันสุกแล้ว <coughs> มาตำนำกันพี่น้องจ้า บัดนี้เครื่องปรุงก็จะมีเกลือกับชูรสเนาะจ้า ยายดาวใส่ไปแล้วเนาะ ตำนำกันเลยจ้า บัดนี้ตำให้ละเอียดเลยจ้าพี่น้อง เฮาก็มาตำ ตำนำกันเนาะจ้า มือดี เอาจนแหลกพุ้นละจ้า เรียบร้อยพี่น้อง ปรุงรสตามใจชอบเฮาเด้อจ้าเด้อ ไปตักใส่ถ้วยนำยายดาว มืดๆ จักหน่อยเนาะ ครกยายดาวครกใหม่จ้า ทำง่ายๆ ชีวิตเร่งรีบของคนในเมืองนะคะ คั่วใส่กระทะเอาเลยค่ะทุกคนค่ะ ไปตักใส่จานนำกันเลยจ้าบัดนี้ อันนี้เด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อ แล้วแล้วน้ำพริกข่ายายดาวนะคะ แมงวันก็มา มันได้กินพี่น้อง ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า เบิ่งไอผักมันออกห้วนๆ เนาะ มีเห็ดนึ่งจ้า จ้า นี่จะมาพี่น้อง ได้ไก่ ได้หมูนะคะ แบบเตาไร้น้ำมันนะคะ สองคนไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ ตอนเที่ยงประมาณนี้ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะไข่ต้มนะพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อ มากินนำกันจ้า มาเด้อพี่น้องจ้า นี่ อันนี้ก็แบ่งให้เพื่อนบ้านเนาะจ้าเนาะ เนี่ย มากินนำกันจ้าทุกคน มา มาค่ะ นี่เราไปตักออกกันเลยจ้า แบ่งละ มาจ้ำจ้าบัดนี้ มาจิ้ม ผ่านบ่ผ่าน เอ้า
ผ่านก็โยนเข้าปาก
พอแล้ว ว่าเพราะคนทำบ่มีกำลังใจนะเจ้านี่ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวกับตาดอนกับยายดาวจ้า มาจ้า พักเที่ยงพี่น้อง ฮ้อนถอดเสื้อแล้วพุ่น ตัดไม้มาเนาะ ฝุ่น จ้ำ มาเด้อจ้า มาเด้อ นึ่งเห็ด น้ำพริกข่าเห็ดนึ่งเนาะพี่น้อง หรือผักนึ่งก็ได้ ยายดาวก็เลยนึ่งหลายๆ อย่าง ชีวิตเร่งรีบนะคะ คั่วใส่กระทะเด้อพี่น้อง ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า บอกเปิ้นลอลำ ลอลำ
ลำ
ลำ เพิ่นว่าลำขนาดเองอ่ะ ขอตัวไปกินก่อนจ้าพี่น้องบัดนี้ ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้าทุกคนจ้า